สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Leeporter นะครับในสัปดาห์โอ้ยโอ้ยในสัปดาห์นี้โอ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ยเราอยู่กันที่เอ่อสงครามโอ้ยระวังระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกันเพี้ยนข้างหลังโอ้ยระวังโอ้ยเราจะไปดูคลาสสิกแมตช์ในวันนี้โอ้ยเอออยู่ที่เอ่อสนามเอ่อเอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลครับเอ้ยเออเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ้าโอ้ย ไฮบิลลี่คลาสสิกแมตช์ครับไปดูกันนะฮะนี่ ย้อนกลับไปตอนนู้นเลยนะ
Two of the super heavyweights of English football,
ครับ ทางเดินยังเล็กๆอยู่เลยอาร์เซนเวนเกอร์
Arsenal and Manchester United,
ครับผมปี สองพันห้า นะฮะ
about to collide
อเล็กซ์เฟอร์กูสันมานี่แพทริกเวร่านะครับนำทีมนะครับเทอรี่เรียงอยู่
head on.
เปิด มุมด้วยขวาเข้ามาเทอรี่ไอ้เวียร่าโขกเข้าไปครับนำหนึ่ง
Henry with the kick. Oh, and Vieira
ศูนย์
first strike to Arsenal,
เรียบร้อยชุดนั้นนะ ครับโหสุดยอดมากของอาร์เซนอลนะครับเป็นชุดไร้พ่าย
and it's the skipper, Patrick Vieira. This is Scholes.
นะฮะแต่ก็พ่ายแมนยู
Rooney's on his second
มาแล้วลูนี่แต่กลับมา ให้
Rooney to Giggs!
แรงกิกยิงฉลับ เข้าไป แล้วครับหนึ่ง
Deflection takes it in!
ประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่สิบแปด
Manchester United are level. This is Vieira.
มาอีกแล้วเวล่าชิปข้ามหัวหมาไปให้อองลีอองลีตอกส้นไหมไม่ตอกไหลไปให้เบิร์กแคมป์
Henry. And now Bergkamp.
ยิงลอดขาเข้าไป ประตูชื่ออะไรวะเนี่ยคนเนี้ย
Oh, yes! Sweet as you like.
คาร์ โลอันเชลอตติบ้าคาร์โลเฉยๆสองหนึ่งอาร์เซนอลนำกิ๊กแทงเอาไปที่โรนัลโดยิงด้วยซ้าย
Giggs. Lovely pass.
ไหมยิงเรียบร้อยครับสองศูนย์ไอ้สองสอง
Ronaldo with a touch and a chance. two two!
สองสองจูจูจูไอ้สัตว์เงียบๆรอยคีนแทงไปแล้วกิ๊ก แทงเข้ามาเวีย
And off goes Giggs down the right, and Vieira's in his way, and Giggs is round the goalkeeper.
ร่าไม่ทันคีนแต่ หลบผู้รักษาประตู ชิปเข้าไปกิ๊กชิปเข้าไปเรียบร้อยไปโรนัลโด
Ronaldo's got it in!
tap in ครับเป็นลูกที่ง่ายที่สุดในชีวิตของโรนัลโดแล้วแมนยูพลิกขึ้นมานำเป็น
This is sensational!
สามสอง สามสอง บอลออกไปที่ใครปีแลสเอ้ยอะไรกันล้มทำไม
Offside. Bergkamp it is.
ฟาวศอกเอ้ยทะเลาะกันใบแดงใบ
Oh!
เหลืองเอ้ย
There's a red card for a headbutt.
ใจเย็นอาจารย์ซีแวสทำอะไรเรียก เรียกมาแล้ว
In the middle of all that,
กรรมการเรียกแพทย์มา ดูใครที่ร่วงลงไปไม่ใช่เรียกเขามาให้ใบแดงซีแวสทำอะไรอ่ะ
Graham Poll spotted by Ljungberg had gone down. Mikael Silvestre goes for a headbutt on Ljungberg.
ทำอะไรอ่ะอาจารย์ ถ้าไม่มีตัดเข้าไปดูภาพช้าหน่อยอ้าวไม่ให้ดูครับไปแล้วใครเนี่ยใคร
Say beyond Fabregas.
ใครนะไฮเซ่ไฮเซ่ทีมชาติอาร์เจนตินา
Saha.
ไปสโคแทงหลุดไปแล้วจอลูเช
Scholes. And John O'Shea can finish it here.
ยังไงชิปไอ้เฮียจอลูเชขึ้นมาชิปไอ้สัตว์นาทีที่แปดสิบ
That's lovely! It's Manchester United night
แปดครับชนะ สี่สอง
at Highbury.
โซ่ถึงกับภูมิใจมากครับโอเชขึ้นมายิงลูกนี้ปีแล้วโยนแต่มุมเข้ามาหมดหรือยังยังไม่หมดเดี๋ยวมงเข้าไหมไม่เข้าครับ
Pires. Vieira nearly crept in.
เคลียร์จากเส้นเคลียร์จากเส้นแล้วก็ ยังเคลียร์อยู่
Scholes was on the line to hook it away.
ลูนี่ได้บอลแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห
Referee blows the whistle. It is Manchester United's night.
อาร์เซนอลครับเปิด สนามไฮเบอรี่ครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปโอ๊ยโอ๊ยสงครามยิงหลังโอ๊ยโอ๊ย
A tumultuous occasion ends Manchester United
แพ้ไปสี่ สองประตูต่อสี่ครับโรนัลโดยังหน้าเด็กอยู่เลยครับปีนั้นนะครับอ่าครับ
over Arsenal.
Leeporter สำหรับนี้โอ๊ยไอ้เหี้ยยิงกันอีกแล้ว Leeporter สำหรับนี้อยู่ในสงครามต้องขอลาก่อนตอนนี้วุ่นวายมากขณะโอ๊ยลาไปแล้วครับ Leeporter เจอรีซอร์สวัสดีครับ
ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะ
ยังไงกัน
ตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะ
อืมครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม